องครักษ์ทองคำนี่ รถหินศิลาขาว จิตวิญญาณแห่งตะวันตก อืม <coughs> โทษครับ ท่านเทพ จิตวิญญาณครับ
อ๋อ งามตรงนี้แหละ บางทีมันต้องขุดให้ลึกพอถึงจะเจอสิ่งที่หา มาถึงแล้วสิ
เออนี่สวรรค์หรือเปล่าอ่ะ
เปล่าถ้าใช่สวรรค์ป่านนี้เราคงนั่งกินไอติมกับสาวโคโยตี้
ใช่ <laughs> นั่นสินะ แล้วท่านมาทำอะไรแถวนี้
ค้นหาเหมือนนายนั่นล่ะ
ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วผมหาอะไรอยู่ ตัวเองเป็นใครยังไม่รู้เลย เฮ้ย ในหนังเขาเรียกคุณว่าชายนิรนามนี่
สมัยนี้นะคนมีชื่อเรียกให้กับทุกอย่างนั่นละ โบนเรียกยังไงไม่สำคัญ การกระทำต่างหากทำให้เราเป็นเรา
แต่การกระทำของผมมีแต่ทำให้แย่ทั้งเสแสร้งทั้งลวงโลกเพื่อนเชื่อมั่นในตัวผมแต่ที่จริงเขาต้องการวีรบุรุษ
งั้นจงเป็นวีรบุรุษ
ผิดแล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> ท่านไม่เข้าใจผมไม่ควรมาถึงนี่ด้วยซ้ำ
ถูกแล้ว ไม้ด้านด้นมาตั้งไกลเพื่อค้นหาอะไรที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ เห็นหรือยัง นายไม่ใช่ประเด็น พวกนั้นต่างหาก
แต่ผมกลับไปไม่ได้อะ
นายไม่มีทางเลือกหรอกไอ้หนู ไม่มีใครเดินหนีเรื่องของตัวเองได้
มาถึงแล้วสิ ใช่แล้วอามิโก อีกฝั่งหนึ่งของถนน
เมื่อ เมื่อกี้ลุง เห็นหรือเปล่าอ่ะ
เราจะได้เห็นในสิ่งที่ควรเห็น ช่างงดงามใช่ไหมล่ะ
ใช่ งามมาก
มาสิอามิโก ฉันมีอะไรจะให้ดู